ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Autoscope อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูรีวิวแบบละเอียดของ Suzuki Grand Vitara สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดคอมแพคที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่ห้องโดยสารภายใน และราคาจำหน่ายเราจะพาคุณไปดูทุกมุมมองแบบครบๆ เพื่อช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก Suzuki Grand Vitara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์ที่ดูทันสมัยและแข็งแกร่งมากขึ้น ด้านหน้ามีไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความหรูหรากระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่งด้วยโครเมียม ให้ความรู้สึกพรีเมียมและดุดัน เส้นสายรอบคันดูสปอร์ตแต่ยังคงความเรียบหรู ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วช่วยเสริมภาพลักษณ์ SUV อย่างชัดเจนหลังคามาพร้อมราวหลังคาและเสาอากาศแบบครีบฉลาม ทำให้รถดูพร้อมลุยและใช้งานได้หลากหลาย ในด้านสมรรถนะ Grand Vitara สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบไฮบริดให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยสามถึงหนึ่งร้อยสิบหก แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ อี ซี วี ที การตอบสนองของเครื่องยนต์ทำได้ดี เหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการขับทางไกล จุดเด่นคือความประหยัดน้ำมันจากระบบไฮบริด และในบางรุ่นยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ALLGRIP ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องขับบนถนนลื่นหรือทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารออกแบบมาอย่างทันสมัยและใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายวัสดุภายในให้สัมผัสที่ดูดีเกินราคา เบาะนั่งนั่งสบายมีพื้นที่วางขาและพื้นที่ศีรษะเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร ห้า คนฟีเจอร์เด่นอย่างระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบความปลอดภัยขั้นสูงช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการขับขี่ ในเรื่องของราคา Suzuki Grand Vitara สองพันยี่สิบหก ถือว่าน่าสนใจมาก โดยคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ ห้าจุดเก้า ถึง หกจุดเจ็ด ล้านรูปีปากีสถานขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งเทคโนโลยี ความประหยัดและความอเนกประสงค์ถือว่าเป็น SUV ที่คุ้มค่าและแข่งขันกับคู่แข่งได้อย่างสบาย โดยรวมแล้ว Suzuki Grand Vitara สองพันยี่สิบหก เป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ใครที่กำลังมองหารถที่ดีไซน์สวย ขับดีประหยัดและฟีเจอร์ครบรุ่นนี้ถือว่าไม่ควรมองข้ามเลยครับ